ความเดิมตอนที่แล้ว
ไม่อยู่คนเดียวแล้วเหรอเนี่ยสุดท้ายของหมู่บ้านนะผมตอนนี้สุดท้ายของหมู่บ้านนิดเดียวแล้วนิดเดียวโอเค โอเคโอเค นั่นไงได้แล้วโอ้โห หมู่บ้านเราชนะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับซีของกราพัวผม newzkung นะผมนี่คืออยู่กับเกม Tom and Jerry Chase นั่นเองนะครับผมใน part ที่ 5 นะผมจากที่เราฟาร์มกันมาอย่างสนุกสนานผ่อนคลายปากัวคลาสสิกเล่นมาแล้วมากมายได้เวลาเวล12 แล้วจะอันดับมาแล้วนั่นเองนะครับผมมาอาจจะลง ranking แล้วก็เราจะเลือกฝั่งหนูกันแล้วนะเมื่อเราได้ตัวละครใหม่มาในโหมดไอ รอบที่ผมเล่นทั่วไปผมยังไม่ลองเล่นไอหนูตัว ใหม่โหมดทั่วไปเลยนะผมโอเคโหมด ranking จะไม่มีชื่อคนด้วยโอเคนะผมจะเป็นแบบว่าเอามีชื่อนี่หว่าเหมือนว่าสุ่มแล้วอยากเจอเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้ใครกันแน่อยู่ดีอ๋อ welcome welcome ห้องรับแขกกันเลยจ้ามา ควบคุมแล้วก็เข้าไปนะครับผมเราจะไปออกอู้หูตรงนี้พอดีเลยอู้เขาไม่เห็นโอเคอาจจะเห็นกันแล้วเขาไม่สนใจนะดีแล้วเดียวเราจะรีบไปนะผมรีบไปรีบจัดการเปิดพื้นที่นี่นะผมไปไกลๆเลยฝั่งนี้มีหรือเปล่าเอามีชีตโอเคหนึ่งข้างนอกมีหนึ่งชีตนะครับผมโอเค checkpoint ให้โอเคเรียบร้อย EXP ข้างบนเดี๋ยวไปเก็บเลยผมมานะเอ้ยมันอะไรวะ กำลังเดินอยู่ดีๆแล้วมันมีตัวนั้นมาตีแบบตามตัว EXP ไงตรงเนี้ย EXP เอาโอเคเก็บโอ้เขานี่เก็บ2อันเลยอ๋อได้โอเคได้2ก็ได้นึงครับนี่นะ ผมจะไปเกิดตรงไหนดีวะเกิดอันนี้แล้วกันนะผมโอเค เกิดแบบว่าไม่เสี่ยงตายให้ทำได้แล้วก็ตรงกลางมันเสี่ยงอยู่นะแต่ผมว่าจะไป อันนี้ดูก่อนมันมาโอ้ยฮะ เช็ดเด้ดูมึงเริ่มเอง โน่ โอ้มันโหดเลยโอเค ขอโทษครับผมพลาด มันตีทีเดียวตายเลยอะอะไรวะ ดินนะผมน่าจะได้แต้มนิดนึงใช่ไหมนี่5 5โอเคขอบคุณครับผมโอเคขอบคุณครับผมขอเปิดโลกกันนะครับผมขอโทษครับผมพลาดเองครับผมจะฮิวตัวเองกลับมาแล้วผมจะโอ้ my god โอเครักษาป้องกันบล็อกทุกคนโอเคเอามาตัดชั่วคราวนะครับผม support เพื่อนไว้ด้วยโอเคโอเคโอเคเขาตามเราเฉยเลยอ่ะไม่เขาตามเราไม่เขาตามเรา no ปิดประตูปิดประตูนั่นแหละโอเคยังไม่ได้ว่ะเขายังแบบว่ายังตามเราอยู่ดียังตามเราอยู่ดีเอ้ยนั่นแหละตันไป โอ้ my god เปิดโลกครับเปิดโลกครับผมนั่นแหละกันโลกพอดีครับผมมาคิดจะตีเราเหรอเล็งเราอ่ะเล็งเราอ่ะตัวนี้มันเล็งเราโอเคเขากะจะฆ่าเรารัวๆว้าวว้าวเอาจริงเอาจังครับผมปิดประตูปิดประตูโอเคนั่นแหละไปไปไปเขาตามเราเต็มที่โอเคเขา กะจะฆ่าทีละคนนั่นเองนะโอเคเสียงปังเมื่อกี้ทางซ้ายแน่ๆมาทางซ้ายโอเคปิดประตูไปโอเคโอเคนั่นแหละวิธีการของเรากันแถวนี้จะจุกแล้วผมเป็นตัวล่อก็ได้ตอนนี้ ไหวครับไหวไหวไหว โอเคที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช้ได้อยู่ตอนนี้ที่ผมใช้ตอนนี้นะผมคือโอ๊ย <laughs> คือการเปิดประตูปิดประตูเรื่อยๆนั่นเองนะผมมันช่วยในการ support แล้วก็จุกได้ดีนั่นเองนะผมโอเคไปฝั่งขวานะผมตอนนี้จับได้ฝั่งนู้นโอเคขวานู่นมีคนจับได้หนึ่งคนแบบไกลๆนี่นะผมอาจจะไปช่วยทีหลังนะตอนนี้ไม่รีบนะผมไม่รีบไม่รีบไม่รีบโอเค มาผมแบกไปให้ครับรูอยู่ข้างล่างเลยโอ้โห โอเคผมไปช่วยดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาช่วยไหมนะผมนั่นเองตอนนี้เหลือ50วินาทีข้างบนน่าจะได้โอเคแล้วก็ผมใช้ skill มาตะอย่างเงี้ยน่าจะพอได้อยู่ เอ้ยเปิดโล่โอเคช่วยเหลือ <laughs> มีพลังเนี่ยราชาดีจริงนะผมว่ากันเขางงเลยแกนึกว่าจะ stun อะไรเงี้ย skill stun พอดีแล้วก็กลับ กันซะ เรียบร้อยช่วยได้โอเคช่วยได้อยู่ support ได้ ใจเย็นนะครับมาเราแบกนะผมเรามีนี่ฮิวแล้วไม่กลัวไม่กลัวเรามีโล่ป้องกันโอ้ป้องกันโล่ไม่มีโล่ไม่มีแล้วโล่ไม่มีแล้ว oh my god โอเคโอเคโอเคอย่าใจเย็นโอ้โหมันอยู่ทางนี้ป่ะน่ากลัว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 เหลือเกินน่ากลัวเหลือเกินล็อกกันนะล็อกกันล็อกกันเขาอยู่ข้างล่างโอเคไม่รู้เราโอเคเราช่วยล่อให้เขาอยู่นะครับผมนะครับผมนะครับผมไม่อยู่แล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับผมโอ้ยมันกดผิด แต่กดล่อมันติดไม่ติดล่อเฉย มาแล้วดีมากขอบคุณช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยครับช่วยผมหน่อยครับ ช่วยผมด้วยครับผมช่วยผมนะ ช่วยผมสิโอ้มันล้มสองคนไม่นะช่วยผมกดช่วยไง เพื่อนอยู่ไหนหมดเนี่ยเพื่อน โอเคยืนได้10 วินาทีเร็วเร็วเร็วกดช่วยไงกดช่วยอ่ะกดช่วยแค่นั้นเองแค่นั้นเองอยู่ไหนฟ้าหาอยู่ไม่เจอโอเคอยู่นี่นั่นนึงนะคือผมไม่ไหวจริงผมขออยู่ก่อน เพื่อนช่วยช้าเกือบตายอ่ะโอเคแต่ support น่าจะช่วยได้อยู่โอเคตอนนี้คือเขาล้มอยู่ตอนนี้น่าจะไหวน่าจะไหวน่าจะไหวนะครับผมแล้วก็คอยช่วย support ช่วยปาไปนะผมโอเคปาไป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  ปาไป ปาไปโดนอยู่ครับผมโดนอยู่ครับผมกระทาช่วยเหลืออมตะชั่วคราวเรียบร้อยกลับบ้านแล้ว โอ้ my god ตอนแรกก็โหดอยู่นะโอเค ก็คือ หนูตัวแมวมันจริงจังกับการล่าเราชั่วคราวด้วยนะเมื่อกี้นี้ค่อนข้างเสียวอยู่โอเคนะครับผมตอนนี้ชนะได้15แต้มนะครับผมพฤติกรรมฝ่ายหนูได้6แต้มรอดชีวิต4คนครบนะผม6ได้27แต้มนะครับผมคะแนนพุ่งรัวๆ AP คือเกมนี้เขาคือ Brain Jingle นั่นเองนะครับผมคงจะดันชิ้นน้อยตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะผมเป็นสายเหมือนโดนล่อตีนแล้วก็หนีมากกว่าเนี่ยไหวพริบดีขยันกล้าหาญ อ่าฮะโอเคจะว่าไปผมว่าไปนี่นะน่าจะเล่นมาถึงจุดหนึ่งที่เราน่าจะได้เปิดการ์ดได้เยอะแล้วผมว่าจะไปเปิดการ์ดเพิ่มเติมดูบ้างนะครับผมนั่นเองหมดนี้นะผมให้บัตรความรู้ตรงนี้นะผมน่าจะเปิดเพิ่มได้เพราะเรามี2,500เนี่ยมีขวดเยอะนะตอนนี้นะผมลองเปิดสิเปิด ได้ปลีกตัวออกไปนะผมของหนูใช่ไหมหลบอุ้งมือแมวความเร็วแมวจะลดลงเพิ่มเวลาต่อเนื่องการลดความเร็วของแมวเหรอ ฮะไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะผมเปิดต่อดิ อันนี้ ถูกแยกแล้วหมายถึงว่าได้ซ้ำใช่ไหมเนี่ยก็ยิ้มใจอันนี้เคยได้แล้วนะผม แล้วที่ผมเติมเงินไปรู้สึกว่าจะได้นี่ด้วยตอบแทนเติมเงินทุกวันนี่นะผมเนี่ยเติมกี่ขั้นก็จะได้แต้มดาวโอเค ไอเทมใหม่ดวงดาวนะผมแล้วก็อันนี้ ไอเทมใหม่สแตมนะผมไม่รู้ทำอะไรกันแน่ก็เก็บไว้นะผมรู้สึกดาวจะที่ผมรู้คือดาวมันไว้สำหรับเปิดกาชาได้นั่นเองนะผมเป็นชิ้นละอันในเงี้ยนั่นเองเดี๋ยวลองไปเปิดกาชาดูแล้วกันนะผมว่าจะเป็นไงกันแน่นะครับผมก็ตัวจะอยู่ส่วนของราชสมบัตินะผมตรงส่วนอันเนี้ยปุ่มซ้ายแล้วก็กดกระจกเวทมนต์นี่นะผมข้อแรกแล้วก็กดคนนี้นี่ไงจะมีขึ้นดาวขึ้นมาแล้วก็ ไอเทมก็ได้รับคือพวกนี้เป็น skin อ๋อเป็น skin นั่นเองนะผม skin มากมายที่เอาสวมใส่ได้แล้วก็พวกกรอบรูป แล้วก็มี ไอ้สติ๊กเกอร์ใช่ไหมคล้ายๆสติ๊กเกอร์แปะไอ้เหมือนกัน identity V เทียบกด paint ได้ก็ว่าไปนี่นะผมแล้วก็ดู rate ได้นี่ไง S 8% โคตรต่ำอ่ะ A ก็ต่ำมากนะผมน่าจะได้เรา B ก็คือน่าจะเป็นสีฟ้าใช่ B คือสีฟ้าดูแล้วไม่น่ามีอะไรน่าสนใจนะแต่ลองจับอันนึงเข้าก็ได้เพื่อให้ดูว่ามันคือกันแน่นะผม ตัววิเศษโบกไม้กายสิทธิ์ของท่านและอัญเชิญออกมาอ๋อวาดภาพได้โอเค วาดภาพ และคุณนะกันนะคุณ <laughs> ไม่ตั้งใจวาดตอนแรกนึกว่ามันไม่ได้วาดนึกว่าเป็นแบบว่าไอ้นั่นเป็นกดเฉยๆโอเควาดและคุณนะผมและคุณจะนำโชคให้ทุกคนนะครับผมออกมาเป็นสติ๊กเกอร์โรบินฮูดมึนตึบนะครับผม rank B โอเคกลางๆที่ผมแบบได้ skin มากกว่าก็ถ้าเกิดเรากดสับโทรครั้งอาจจะได้การตี S แน่ๆนะผมแต่ได้ข่าวว่ารอบนี้ไม่น่ามีแน่นอนใจด้วยซ้ำ <laughs> ก็คงไม่กดต่อกันนะผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมอันนี้ผมก็จะเอา skill นี้แล้วกันนะผมเอา skill เดียวกันแหละไอ้ผักชีสเร็วกว่าเดิมมากขึ้นแล้วก็นี่เพิ่มได้ปะเพิ่มได้โอเคสนใจต่อเนื่องนะครับผมต้องให้ค่าเนี้ยตัวขวาบนนี้เพิ่มนี่เองนะผมในการเพิ่มช่องใส่นั่นเองนะครับผมแล้วสมมติเรากดอัปเกรดตรงนี้จะช่วยได้ปะเนี่ยมีบัตรอัปเกรดชำนาญนะลองใส่1,000เลยผมว่าปั๊มอัปเกรดเวลได้เนี่ยเป็นเวล เพิ่มอีกเวลหนึ่งแล้วก็เนี่ยความรู้เป็น11แล้วนะผมก็คือค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งก็คือกว่าจะเพิ่มได้ถึงขั้นที่ใส่ได้เยอะกว่านี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะผมเดี๋ยวขอเล่นหนูต่ออีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเล่นฝั่งแมวทีนึงแล้วกันนะผมจะได้อัพ rank ทั้งคู่ให้กลายเป็นอีก rank หนึ่งของการลงแรงค์แล้วกันนะผม กลับมาควบคุมเลยนะครับไปเลยโอเคโอเคหวังว่าโอเคที่เจอแล้วโอเคโอเคโอเคหวังว่าจะไม่เจอแมวทันทีนั่นเองนะผมมาฝั่งนี้ชิปไปเก็บไปแล้ว2 EP เขาเก็บ EP เร็วมากนะผมแบบว่าเจอก็รีบแบบโดดเลยนั่นเอง โอเคมาอยู่ตรงกลางนะผมเขากำลังตามแก๊งนั้นมาอยู่แล้วก็จะก้าวต่อไปแบบว่าตรงๆฝั่งนี้ไปเรื่อยๆดูข้างล่างให้ชัวร์ว่าข้างล่างไม่มีอะไรหรือมีหรือเปล่านั่นเองนะผมเช็คให้ชัวร์ถ้าเกิดไม่มีก็แปลว่าข้างบนแน่ๆนะครับผมมีปะ ไม่มีนะผมเกลือแปลว่าข้างบนแหละขวาบนห้องข้างบนนั่นเองนะผมเราต้องไปโผล่ห้องนอนไม่ก็ห้องอาหารน่าจะดีสุดโอเคห้องอาหารกันนะผมว่าห้องอาหารน่าจะดีสุดเพราะว่าห้องนอนเมื่อกี้มันอยู่ใกล้ตัวที่มันเกิดอยู่พอดีเมื่อกี้ไม่น่าโอเคอ่ะ นะครับผมสังเกตตอนจุดที่เมื่อกี้ตอนที่ ไอ้ขั้นต้นท้ายมันอยู่ตรงห้องซ้ายบนไงเลยคิดว่าน่าจะใช่แน่ๆโอเคฝั่งนี้ผมแบกให้ครับดันดันดันระหว่างนี้พักยาวๆโอเคมันมาแล้วครับผมปาไม่โดนด้วย buff ทุกคนครับมาตัดชั่วคราวครับผมตีเท่านั้นครับผม โอเคจริงไม่ต้อง buff กันมันเวลา buff กับเวลา delay เท่ากันเป๊ะผมว่านะผมหนีง่ายกว่าปาใส่หน้ากดปาดิเดี๋ยวนะกดไม่ได้กดปาดิครับผมเออนั่นแหละปาไม่โดน <laughs> คืออะไรปาโอ้ยใจเย็นนะแกแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าเราเลือกตำแหน่งชีตผิด <laughs> หนูมันอยู่ด้วยกันโอเคงั้นดีวะเราไปหาข้างล่างดีกว่าว่านะผมตำแหน่งเมื่อกี้ผมพลาดจริงๆน่าจะดันอันขวาไม่ดันอันซ้ายเลยห้องซ้ายมันดูแบบลำบากในการดันมากตอนนี้ โอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็มาช่วยเหลือ support นะผมมาดัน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  เขาไม่อยู่แล้วนะผมเขา stun อยู่พอดีดันดิดันช่วยดันโอเคนั่นแหละเออดีมากครับผมแมวงงแมวงงแมวงงกลับไปปิดประตูซะ <laughs> ขังแมวครับผมเรียบร้อยอะไรจ้ะอะไรจ้ะโอเคตามเราได้ตามเราใช่ไหมเนี่ยตามเราคิดจะตามเรายังเร็วไป100 ปีคิดจะตามเราเร็วไป100 ปี ลงมาทำไมเนี่ยแกเร็วไป100 ปี ล่อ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 โอเคล่อซื้อล่อซื้อซื้อล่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 อซื้อลงมาเลยลงวนวนไปเรื่อยๆนะผมมันไปเรื่อยๆเขาตามปะเหมือนจะไม่ตามแล้วปะไม่ตามแล้วเขาไม่ตามคนอื่นแล้วไม่ อย่าไอ้เธอตรงนั้นไม่ดีโอเค buff เพื่อน buff เพื่อน buff เพื่อนเอามาตาชั่วคราวครับผมเนี่ยทุกคนมีทิปหมดแน่นอนตอนนี้เราเป็นสายรอดครับผมโอ้ยชิบหายแล้ว no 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 ไล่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 เนี่ย เราจากเงื้อมือครับผมไหว โอเคที่สองอันสุดท้ายนะผมนั่นเองนั่นนี้สบายครับผมเขาตามแต่เราจริงเนี่ยนี่ ตามแต่เราบล็อกครับผม body block body block โอเคเอาท้ายแล้วครับผมเอาท้ายแล้วครับผมสู้เขาเราล่อให้อยู่ล่อตีนให้อยู่ไม่เข้ามาตามเราเนี่ยตามคนมีชีตดิวะว้ายว้ายตามตู้งง ล่อเต็มที่เลยเขาอยากเอาเราให้ได้นะผมเขาอยากเอาเราให้ได้จริงเรียบร้อยแล้วครับผมเจาะรูครับผมตามสบายครับเอาเลยครับเอามาปะไม่น่ามาผมว่าเนาะเขาจะไปหารูแล้วนะผมตอนนี้สบายมาก <laughs> สบายโคตรเหมือนรังแกแมวจริงๆจังตอนนี้นะผมรอบนี้เอ้ยรังแกแมวต่อเนื่องโอเคไว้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 ตีรัวๆงงใช่ไหมงงโอเคงงอยู่ครับงงอยู่เขายังงงอยู่เขายังติดมือต่อไปโอเคมาแล้วก็ปาไปโห ปารัวๆจริงนะผมตอนนี้เคลียร์แล้วครับผมไปครับนี่ รอดครับผมรวดเร็วมากเลยอะ เป็นการลงแรงที่เร็วมากรวดเร็วจริง เยี่ยม อัพ rank เป็นบอล4นะครับผมโอเคผมได้แต้ม MVP ด้วยเว้ย แต้มน่าจะมาจากการล่อดึงความสนใจนั่นเองนะผมว่าน่าใช่เนี่ยโอเคกล้าหาญนี่ไงแก้กล้าหาญมันเยอะเพราะว่าเรากล้าที่จะล่อเพื่อนให้เพื่อนนั่นเองนะผมโอเคเราเวลฝั่งหนูมาแล้วเดี๋ยวเราลองฝั่งแมวบ้างดีกว่านะครับผมดูซิว่าฝั่งแมวจะโดนรังแกจริงหรือไม่แล้วกันนะครับผมรอบนี้ <laughs> มา
Tom and Jerry Chase.
EXP อยู่ 3 จุดนี้โอเคเห็น EXP ตำแหน่งดี ก็เราควรเกิดเลยป่ะทางนี้ผมว่า
A robot mouse is on site.
เกิดข้างล่าง มันยังเกิดตัวเดียวฮะตัวเดียวเนี่ยนะ โอเคมานี่มา บัดดีจ้าแก ตีไปโอเคเรียบร้อยพังครับผม EXP สองฝั่งนี้กับชีตข้างล่างโอเคหวัดดีแกพังซะสองตัว ง่าย <laughs> โอเคผมวางนี่ดักเลยผมว่าดักนี่เลย เทปลืมไปน่าจะไปเอาไอ้ตัวนั้นมากกว่าเนี่ยตัวชีตมึงไปดักไอ้ EXP ทำไมวะจะว่าไป ลืมตีโดนปะโอเคโดนอยู่ครับผมตัวท้ายแล้วหวัดดีแก หวัดดีแก พังเรียบร้อยแล้วเจ๊งเขารู้ไม่ได้อยู่ไหนบ้างไม่น่ารู้นะผมว่า โอกาสรู้น้อยมาก <laughs> คือเราเก็บเรียบจริงนะเนี่ยเก็บเรียบมากๆครับผม ต้องรอแหละไม่ต้องรีบนะผมไม่ต้องรีบมากโอเค เดี๋ยว5 ทีสักครู่หวัดดีเอามาละโอเคเจอตัวแรกครับผมหวัดดีโอ้โห มาดึงมาเลยแกมานี่ โอเค มา ฟาดครับผมอยู่นี่แหละมา อึ๊บโอ้ยโดนกระทืบโอ้โหโดนรังแกเลือดจะหมดแล้วแกเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นนะครับตีครับผมจับได้แล้วหนึ่งตัวโอเค โดดอยู่ฝั่งห้องขวาโอ้โหไกลว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเขาน่าจะโอ้ชีตโอเคชีตมี4 อันเหรอเกิดแล้ว4 อันโอ้โห โอเค ครั้งนี้ห้องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกินฟื้นฟูเลือดกันนะผมเขาไม่มีใครว่านั่นเหรอไอโอเคดันละ ดันช้าแต่ดันอยู่เขาดัน2 ตัวโอเคมาผมกดกันนะผมจะได้วิ่งเร็วๆแล้วไป ดึงมันมา มาแล้วโอเคตีไม่โดน <laughs> ไม่ตีไม่โดนฟะใจเย็นนะครับช่วยเพื่อนไหมครับช่วยเพื่อนไหมครับปิดประตูด้วยช่วยเพื่อนแล้วตีต่อกลับจับต่อเพื่อน AFK นะผมเสร็จตูสิครับโอเคกดก่อนนะครับผมข้างล่างเห็นแล้วเห็นตรงตัวเห็นนะเราเห็นเจ้านะไม่โดนว่ะ โอเคดึงไม่ทันตีเพื่อนโอเคตายครับผมนั่นแหละหยิบกลับมามัดต่อครับผมน่าตายปะไม่ตายหรอโอเคไม่ตายอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่ยาวไป <laughs> อยู่ยาวๆไปครับผมยิงได้ประตามลูกเมื่อกี้ไปเพราะตัวกี้ใกล้ตายได้ไหมล่ะดึงมาเนี่ย ได้นั่นแหละตัวเราได้ <laughs> ผมรู้มันโดดตรงนี้ไม่ได้นะผมตายนี้มันโดดยากถึงมันจะเนียนก็ตามหวัดดีแก แกโดดตรงนี้ไม่ได้นะแก ใจเย็นโกรธก่อนนะครับมาครับตีครับผมเอาสิครับโดดไหมครับโดดมาช่วยเหลือเพื่อนไหมครับเพื่อนจะตายแล้วนะครับเพื่อนจะตายแล้วนะครับช่วยเพื่อน <laughs> กินอะไรวัดเดอะโอกิ้งกิ้งกิ้งอ๋อเป็นอย่างนี้แหละ skill กิ้งกิ้งอ๋อ <laughs> น่ารักเช่นนั้นเนี่ยแก น่ารักน่ารักมากเลย <laughs> กิ้งก็น่ารักอะรอ skill หายนะผมมา skill หายแล้ว ก็ตีนะผมฟาดเป็นไรไหมเป็นไรไหมหวัดดีเอาไงเอาไงช้ากันนะผมช้ากันนะครับตีรัวๆครับผมนั่นแหละล้ม โอเคลงล่างกันนะ <laughs> คือมันไม่ยอมฉักชิดกันหมดเลยอยู่ไหนหมดอะผม เห็นชีตเหลือตั้ง3อันที่เหลือเขาหาไม่เจอเหรอ <laughs> อาจจะหาไม่เจอนะนั่นเอง โอเค มาดึงเข้าไป จริงเราควรที่จะนี่ไปสุดท้ายแล้วผมมา น่าจะดีเพราะว่าเดี๋ยวนะจะว่าไปได้ข่าวว่าเราเข้าท่อได้ด้วยนะผมได้ข่าวว่างั้นเอาหวัดดีเอาหวัดดี อึ๊บดึงมาตีโอเคล้มปล่อยล้มครับผม หนูว่าไงจ๊ะ ไง ตีไหม โอเคกดไปกันนะผมจะได้ตีเร็วๆอ้าวล้ม <laughs> ล้มเองเฉยอ๋อฮะเดี๋ยวแป๊บนึงมันโอเค ได้ปะได้ปะ เอาเดี๋ยวผมไม่กดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเอามันช่วยโอเคมันช่วยอ่ะกลับมาตี มัน <laughs> เมื่อกี้มันช่วยตกใจนึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะผม มันช่วยเห็นท่าไปแปลกๆโอเคตรงนี้ น่าตายแล้วเดี๋ยวที่ข้างบนน่าจะมันลงมาล่างนะผมว่าน่าใช่ผมจะเข้าท่อนี้โอเคนี่ไงเข้าท่อครับผมไม่โผล่ไหนโผล่ตรงกลางเนี่ยมาห้องกลางแล้วแกจะไปไหนแกมันนี่แกปึ๊บตีไม่โดนเนี่ย <laughs> ไรฟะตีก็ตีไม่โดนเนี่ยทุเรศมากมา ตอนนี้จริงๆผมว่าคุมชีพก็ได้ผมมาหน่อมเนาะแล้วตรงนี้พื้นที่นี้กำลังเหมาะในการแบบว่าวับระหว่างที่ในระหว่างแต่ละห้องเราก็แค่เข้าท่อไปวับไปมาอุ้ย เดี๋ยวอะไร <laughs> มีด้วยเหรอนะใจเย็นแกตีไม่โดนแล้วโอ้ย หลายครั้งที่ผมตีไม่โดน <laughs> ตอนนี้ดึงมาต้องกะตัวใหม่แล้วกะไม่ถูกเลยนะมันดันเข้ารูแล้วแต่เราน่าจะทันอยู่เพราะว่าเหลือคนเดียวน่าจะสบายๆนะตอนนี้ โอเค ดันเข้ารูงั้นหรือจะช่วยเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนเอ้ยมาแล้วได้ว่ะมันทัน <laughs> มันทันเฉยแต่น่าจะไม่ได้แหละน่าจะตายแล้วตอนนี้นะผมเราว่าเรา นั่นไหนวะ หายเก่งจังวะ โอเคกำแพงข้างล่างนะผม นั่นแหละแล้วก็จริงเราดักกำแพงนึกได้เลยนะแต่ว่าเราเผื่อเขามาช่วยกันนะ ช่วยปะโอเคเอา ชนะเหรออ้าว โอเคมีคนเก่งอยู่คนนี้แล้วก็ มีคนแบบว่าจุกตอนแรกๆอยู่นิดนึงที่แบบว่าโหดอยู่แต่เราเก่ง <laughs> หนูมันรอดเป็นหนึ่งตัวเฉยอะอยู่ไหนอะแก อ้าว
A mouse has been dispatched.
เรียบร้อยชนะแบบขาดลอยนะครับผม โอเครอดหนึ่งคนเหรออ๋อคืออ๋อเนี่ยการ3คนแล้วมันถือว่าอ๋อถือว่ามันจะแพ้เลยโอเคโอเคเราเลยไม่ต้องเล่นต่อนั่นเองนะครับผม <laughs> กำจัด600แต้ม แผนไม่ต้องการนะผมแผนไม่ต้องการแล้วแค่ฆ่ามันให้หมดก็พอนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสเราจะมาไล่ลงแรงนะโอเคเดี๋ยวนะเฮ้ยปราสาทราตรีหิมะเหรออุ้ยด่านไม่เคยเห็นด่านนี้ด้วยเฮ้ยด่านอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมเจอด่านใหม่ ระหว่างลงแรงเดี๋ยวชิบหายเลยโอเคนี่เป็นรอบ
Tom and Jerry Chase.
เล่นลงแรงที่ผมไม่เคยโอ้โหโอเคบินฝั่งนี้ EXP ฝั่งนี้3อันผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนนะผมไม่รู้วิธี บันไดฝั่งอ๋อ
A robot mouse is on site.
บันไดฝั่งนี้ไง โอเคหวัดดีแก แล้วเกิดตรงนี้แหละแกจะได้เคลียร์ก่อนโอเคเรารอดักอยู่แล้วพอดีโอ้หวัดดีแกเอาหวัดดี EXP ไปซ้ายไหลนู่นแล้ว อุ้ยโหมีขึ้นก่อนด้วยพระเจ้าโอ้โหน่ากลัวด่านโคตรน่ากลัวด่านโคตรน่ากลัว อ๋อ คล้ายๆ ในการ์ตูนเนี่ยด่านหิมะอ๋อนึกออกแล้วด่านตรงหิมะโอ้ โห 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 ด่านนี้มันอะไรวะเนี่ยพระเจ้าต้องปีนโอเคมันจะมีข้างล่างมันมีอย่าง โอเคอยู่ข้างล่าง2ตัวนะครับผมคือแบบ ไม่รู้แผนการด่านนี้เลยนะผมลงทางไหนไม่รู้เลย <laughs> ไปไม่เป็นอ่ะด่านนี้ลงไงประตูเปิดได้โอเคประตูเปิดได้ไหมประตูเปิดปึ๊บโอเคลงเนี่ยลงห้องล่างได้โอเคอ๋อ โอเคโอเคโอเคประตูนี้เปิดได้อย่าพึ่งมาหาก่อนเรามาแล้วเรามาหาเจ้าแล้วไม่น่าทันโอเค ด่านไม่เคยเล่นนะ
The mouse is on site.
ครับผมเลยงงๆนิดหน่อยอึ๊บไม่ทันแล้วมันกลายเป็นเค้กเรียบร้อยแล้ว คือ วันนี้ผมก็เอาวัดนี้ครับผม
Hello.
<laughs> อะไรคือมาตรงนี้พอดีแก หวัดดีเอาเดี๋ยว หวัดดีแกโอ้ยช่วยเพื่อนเฉย ช่วยเพื่อนเฉย โกรธกันเอาล่วงต่อนี่คืออะไรวะ <laughs> ก็ล่วงต่อเองด้วย
The mice have picked up some cheese.
<laughs> โอ้ยตัวนี้มันโหดอยู่ไหมโอเคโอเคโอเคเอาหนูตำรวจเจ๊งเหรอโอเคเอาซ่อมอ๋อเนี่ยที่แบบมีบอกเจ๊งได้อ๋อ โอเคซ่อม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 อุ้ยไอทหารนี่ก็โอ้ย โอ้โหทหารแม่งกวนมาก <laughs> ตัวนี้โหคนนี้เล่นเก่งว่ะแต่ว่าผมไม่เคยเล่นตรงนี้ไงโหมันมีจรวดเจ๊งด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ เป็นนะกำลังงงลง <laughs> โอ้เขาช่วยเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะโอ้โห แป๊บนึงนะแก
The mice have picked up some cheese.
โอเค มีตัวมีตัวนี่ไงมีราชา <laughs> มีอะไรเยอะเลยว่ะงงงโคตรราชาบอกว่าตื่นรบกวน เราตื่นเรา
The mice have pushed one wedge of cheese through.
โห เดี๋ยวผมว่าผมด่านนี้ผมแพ้แน่ๆเพราะ ว่าผมไม่รู้วิธีด่านนี้ <laughs> แล้วผมโดนรังแกจากตัวเมื่อกี้ด้วยโอ้โห skill ตัวจรวดไอตัวนั้นน่ะตัวระเบิดมันโหดมากเลยตัวสลัดนะผม โคตรโหด โอเค ดึงมาถึงปะเนี่ยไม่ถึงอีกอีบ้าเอ้ย โอ้ยติดมืออีกโอ้ยไอ้นักหนาเนี่ย มานี่เจ้าหนูมานี่ เอ้ย ไม่รู้คนอื่นเขาเล่นมือใหม่ด่านนี้ไหมนะแต่ผมมือใหม่ด่านนี้ ไปให้เป็นเลยสวัสดีไปไหนไหนแล้วฮะไหนแล้วฮะ มันมีตัวไอตัวนี้มันทำผมจัดการซ่อมโอเคซ่อมโอเคซ่อมเองได้อ๋อไม่ต้องซ่อมเองก็ได้อ๋อนึกว่าต้องซ่อมเองโน้ห้ามดันนี่มันของข้าใครอย่าดันเคยดันได้
Two wedges of cheese through.
ร้อยหูอะไรวะเนี้ย นอโอ้ยเกาะตรงนี้มันน่ารำคาญมากเลยเนี่ย มันแกล้งฝั่งเราหนักมากเลยอ่ะหนักจริงๆอ่ะ โอ้ยตีอะไรนักหนาตรงนี้ทำไรฮะทำไรโอ้โหตีตุยโอ้ย
Another one.
โอ้ย อย่าโอ้ยอย่าตีเล็กหนาไอ้เกาะพวกนี้
Another one.
ผมรำคาญมัน มากๆเลยเพราะมันแบบว่า
The mice have picked up some cheese.
ดึงมานี่ใช่ไหมมาได้มาได้มาได้ดึงมาได้ครับผมติดมึนติดมึนไปติดมึนไป โอ้ my god คือแถวนี้มันแบบเถื่อนเถื่อนมากครับผมเถื่อนไอ้ชุดเกราะผมแพ้ชุดเกราะโอ้ยเดี๋ยวมันมาเขามาทำไมตายซะนี่มีจุดบ้านคือจุดแบบนี้พอดีเลยนั่งเลยครับผมนั่งเลย นั่งนี่เองนั่งนี่ลูกแล้วผมว่าจะผมใช้นี่นะผมยาซ่อนกายให้เนียนๆไม่ให้เขารู้ว่าเราอยู่นี่โอเค เขาก็จะไม่รู้นะผมที่ข้างบนสองอันก็น่าจะสบายๆผมว่านะ โอเค level up ตรงนี้นะผมด้วย โอ้ยโดนตีได้เขาเนี่ยโดนตีเฉยทุเรศมากเลย เขาไม่เห็นเราด้วยโอเคเขาไม่เห็นเราไม่รู้ว่าเรานี่กำลังโกรธโมโหล่องหนรัวๆ ใจเย็นนะแกล่องหนอยู่แกงงใช่ไหมล่ะแก งงปะแกมีโล่ด้วยวะมันมีโล่ด้วยนะผม มันมีโล่ด้วย อึ๊บแม่ช่วยเพื่อนแม่ช่วยเพื่อนแม่ช่วยเพื่อนตายซะ อยากจะจัดการจับหนูนะแต่ว่าไม่อยากจับเพราะว่ามันแถวนี้มันไกลจากที่ยังไง ที่จับอื่นน่ะไกลเหลือเกินไกลโคตร พังอีกแล้วเหรออ๋อยปล่อยก็ได้มา
Rescued from the rocket.
ผมไม่เน้นจับแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันไม่รู้อะไรนักหนา เน้นดึงตัวละครไปแถวนี้แหละตรงนี้ชิปมันเยอะนะผมดึงไม่ได้โอเคผมจะเฝ้าแถวนี้แล้วผม ว่า
The mice have picked up some cheese.
โอเคเอาชิปข้างล่างไปด้วยโอ้ my god โอเคตรงนี้เตรียมบินแล้วโอเคโอเคโอเค แล้วเราลงล่างเลยผม ว่าอาจจะได้โอเคไกลสองตัวเพื่อชนะนะครับผมไหวไหวไหวหวัดดีโอ้ล่วงต่ออีกเชี่ย
A mouse has been dispatched.
โอ้ my god เพิ่งผ่านหน้ามันไป ด่านนี้ไม่โปรเลยอ่ะด่านนี้มันแบบโอ้โดนรังแกเศร้า อ่ะ
Three wedges of cheese through.
ชีส 3ชิ้นแล้วครับผมที่ผลักไปได้ เอ้ยมานี่ตีไปโมโหแล้วนะ newzkung โมโหแล้วนะ เหยียบเตียงมันเลยไป โอเคตีไม่โดนอีกโอเคโดนอยู่โดนอยู่โอเค มาหยิบอันนี้ไปนั่งข้างบนนะครับผมนั่งตรงนี้ มาเข้าเครื่องนั่งตำรวจไป
The mice have pushed 4 wedges of cheese.
ข้างบนมัน 4ชิ้นแล้วโอ้ my god โอ้ my god พระเจ้า ด่านนี้คือมันก็พังทำลายเล่นนะรัวๆเนี่ย พังเก่งพังเข้าของเก่ง ช่วยไหม
The mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไงมาแล้วมาแล้วโอเคหวัดดีแก แกทำอะไรกันแน่แกลงรูใช่ไหมลงไปด้วยกันมา โอเคโหคนมัน3คนที่เหลือนี่หว่าเออใช่ใช่มันเหลือ3คน โอ้ my god โอ้หนูพลังสูงนี่ขึ้นเลยเดี๋ยวโอ้หนูแปลงร่างชิปเองแล้วไงใจเย็นเดี๋ยวมึนอยู่โอ้โห มี พลังแบบ
The mice have picked up specialist.
แปลกๆด้วยเดี๋ยวใจเย็นนะครับผมมาชิมานี่ครับผมโอ้ย ใจเย็นมันคืออะไรวะเนี่ยข้างหลังเนี่ย ตามตูจังเลยเนี่ยโอ้ my god ใจเย็นนะครับโอเคลงมาล่างมา โอ้โหแล้วตำแหน่งคือโอเคอันนี้มีโอเคมัดอันนี้นะมัดเลยครับผมโอเคติดสถานะช่วยเหลือ support ทำลายเก้าอี้อีกแล้ววะเนี่ย ทำลายเก่ง จริงๆว่ะเก้าอี้แถวเนี้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
ทำลายเก่งมาก โอเค ก็ต้องพยายามฟาร์มมันตรงนี้เรื่อยๆนะผมเอาว่าจับเข้านี่กันนะ ข้างล่างไม่มีจุดจับ ไปใส่เครื่องอีกโอ้ my god ต้องต่อตำรวจใหม่ โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พังเป็นว่าเล่น ให้ตายสิซ่อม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 แล้วก็ซากใหม่โอเค มัดใหม่โอเคได้ไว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 ้ที่อยู่ตรงนี้นะผมเฝ้าได้แหละไว้ไว้ไว้ โอเค ก็ ดูว่ามันจะ
A mouse has been rescued from the rocket.
โอเคมันช่วยแล้วโอเคมันช่วยแล้วก็ต้องดักมันช่วยนะผมดักมันช่วย มาช่วยไหม ไม่มีโอเคอันนี้อยู่นี่ ดักมันช่วยนะครับผมช่วยโอ้ตีไม่โดนอีก โอ้ยบ้าบ้าเอ้ย รอตุกก่อนได้ตุกแก้เอ้ยอย่าโอ้โห ทุเรศมาก
A mouse has been rescued from the rocket.
เฮ้ย
The wall crack has appeared.
ช้าเลย โห
Stop the mice from escaping.
โถ่ยผมพลาดเพราะด่านใหม่เลยเนี่ย เอ้ย เศร้าโคตรเศร้า ปลาเบิดแปลโอเคผมต้องไม่ให้มันหนีไปได้โอเคไม่โดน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 ไว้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  ไว้ มานี่ตายซะ จับจรวดโอเคเดี๋ยวไอ้หมาแม่งเอ้ย ก็แพงตรงนี้พอดีเลยนะประเด็นตรงหมาพอดีแบบ โคตรทุเรศอ่ะ อ๋อ หวัดดีเอ้าติดฐานะอีก โอ้ยตีกูจาง โอ้โหเป็นทีมที่ดีมากเลยทีมรอบนี้ทีมโดนกระทืบนะผมโดนกระทืบรัวๆแล้วหมาก็อยู่ตรงเนี้ยหมาเฝ้าทางนี่คือทั้งแย่ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งมันของมันผมทั้งคู่เลยไม่ได้ดีทั้งคู่โอเคมันแบบว่าช่วยเหลือเราได้และช่วยเหลือมันได้ด้วยโอเคนั่นแหละ ก็นั่นแหละตีดีดีไปดีดีดีโอเคดีดีดีมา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 เจ้าหนูจับจัดการตีไม่ได้วะมันหิวเรื่อยๆเลยคืออะไรวะเนี่ย ผมจะพยายามปาเล่นโอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคหนูมาทางนี้โอ้ my god อย่านั่งเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ไปจับนั่งเก้าอี้ โอเคมีเวลาเหลือเดี๋ยวพลังข้างล่างยังไม่ <laughs> ยังไหวยังไหวยังไหว ก็ดีกับจุดตอนนี้จุดมันโชคดีสำหรับเรานะโอเคเอามาตัดด้วยโหพระเจ้าเอามาตัดด้วย อึ๊บ ตีไม่โดน
A mouse has been rescued from the rocket.
อีกอะไรฟะ นั่งต่อนั่งต่อ วุ่นวายข้างล่างเลือดโอเคยังเต็มอยู่ ยังอีกนานผมว่าอีกนานกว่าจะ
A mouse has been dispatched.
ได้เนี่ยมัน <laughs> แทบไปครึ่งนึงโอเคไหวไหวไหวถึงแม้มันจะเสียก็ตามแต่ไหวโอ้ยอีทุเรศไอ้หมาบ้านี่มันอีกแล้วอ่ะ โอ้โหตีต่อได้ทุเรศทุเรศโคตรๆเคสมากๆตายสองแล้วเคตายสองอยู่โห ทำลายรัวๆเลยแกเอาใช่ไหมแกมันอีกแล้วผมพลาดอีกแล้ว เอ้ยมันไม่มึนอีกโอ้ my god มึนไปสิวะไม่โดนอีกวะเนี่ย มันไม่โดนวะตีไม่โดนเลยตีไม่แม่นเลย โอ้โหใกล้พังแล้ววะ มานี่ หนูอีกตัวเดียวเองผมต้องการตัวเดียวเท่านั้นนะผมตอนนี้ โอ้ my god โอ้ my god ตัวเดียวนั่นเองเดียวนั่นเอง โอ้ my god หมามันมาเป็นสองคนแล้วมาสองคนแล้ว โอ้จับผมได้เฉยเลยจับมันดิวะ no no มันดับไม่โดนเนี่ยจริงเป็นคนโดนโอ้ my god เจ๋ง โอ้ my god อย่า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 นะมันเข้าห้องเท่านั้นถึงจะได้ไม่นะไม่ไม่โอ้โหอะไรวะ คือผมตีว่าวรัวๆแล้วหมาก็ช่วย support อ่ะโคตรเครียดอ่ะ เกือบชนะแล้วอ่ะจริงนะเกือบนิดเดียวอ่ะ คือถ้า ผมไม่มือลั่นตีคาดหลายรอบอ่ะ แต่คือมันสุดตื่นเต้นเพราะว่าด่านใหม่แล้วมันก็งงหลายอย่างมากเลยมันแบบเละเทะ โอ้เสียดายอ่ะเสียดายมากอยู่นี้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 อยู่ไหนวะอยู่ข้างบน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 อยู่บนไฟฟอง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 ไฟฟองไม่ได้ไฟฟองดิว่าไฟฟองอ๋อนี่ติดฟองโอเคติดเชดเด้ ฟองโคตรโหดมันติดสถานะแล้วตีเบิ้ลคู่ครับผม